สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ มาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้มาเจอกับพริกใบเหลือง ใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะ ไม่ต้องตกใจนะครับ เรามีวิธี เรามีน้ำหมัก ที่จะสามารถช่วยให้พริกของเราแก้อาการใบเหลือง นะครับ ง่ายๆเลย ยังไม่ใช่แค่วิธีการแก้พริกใบเหลืองนะ มันยังส่งผลมาให้กับพริก มีลูกดกติดดอกเต็มด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าทำอย่างไรสองตัวนี้คือน้ำหมักขี้วัวนะครับ คลิปก่อนก็ทำวิธีการให้ดูไปแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำหมักขี้วัวแบบ 100% มีขี้วัวกับน้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ อีกตัวหนึ่ง จะเป็นขี้วัวหมักกับนมเปรี้ยว1ขวดแล้วก็นมจืด1ขวดนมจืดนมหวานก็ได้นะ1กล่องนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ที่ถามกันเข้ามาเยอะว่าเมื่อไหร่จะทำวิธีการใช้ให้ดูสักที ว่าใช้อย่างไร ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการช่วยในการเร่งใบเขียว เร่งยอดเร่งดอก แล้วก็ช่วยในการติดลูกบำรุงลูก ดีมากๆเนาะ ถ้าจะบอกว่าปลูกพืชเอาไว้กินใบใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นการปลูกพริก ปลูกมะนาว มะกรูดมะยมมะม่วงนะครับ ใช้ตัวนี้ เนี่ย เร่งใบเร่งดอกได้เหมือนกัน ดีมากๆด้วย มาเริ่มกันเลย ให้เพื่อนเตรียมน้ำเปล่ามาประมาณ2ลิตรนะครับ เราใช้น้ำหมักขี้วัวที่เราทำการหมักด้วยนม อยู่1แก้ว แบบนี้ ต่อไปให้เพื่อนใช้ตัวนี้ มันจะเป็นกากชากาแฟ นี่ กากชากาแฟ ไปขอได้ที่ไหนไปขอได้ตามร้านสะดวกซื้อเขาก็ให้นะ ร้านขายชาเขาก็ให้ร้านขายเครื่องดื่มน้ำปั่น เขาก็ให้ ร้านชงกาแฟก็ให้ ขอเข้ามาครับขอเขาได้นะครับใช้กากชา1อุ้งมืออย่างนี้ ใส่ไปเลย นี่ หรือใครจะทำการหมักก็ได้นะไม่หมักก็ได้นะครับ ตัวกากชากาแฟจะมีธาตุไนโตรเจนสูงมากเนาะ ตัวต่อไปที่จะต้องมีเลยคือตัวนี้ น้ำหมัก อาหารปลา เขียวเร่งใบไนโตรเจนเยอะ ใช้อยู่ที่ครึ่งแก้ว นิดเดียว มันแรงตัวนี้ ใส่ไปเลย นี่ เพียงเท่านี้นะ สำหรับการรดราดพริก 4-5 ต้นนะครับ ถ้าใครมีเยอะกว่านี้ก็ทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะ หรือบางคนที่ทำอยู่เขาเรียกว่าสวนพริกอะ แต่ว่าอยากจะได้ในปริมาณเยอะนะครับก็เอาอัตราส่วนถ้าเป็นถังน้ำ20 ลิตร แบบนี้นะ แบบนี้นะใช้ น้ำหมักขี้วัวตัวเนี้ย1 ลิตรนะครับแล้วก็ ตัวน้ำหมักอันนี้นี่ก็1 ลิตร นะครับกากกาแฟก็ ประมาณ1 กิโลก็ได้นะครับนำมาละลายใส่กับถัง200 ลิตรนะ ใส่กับถัง200 ลิตรแล้วก็ปล่อยไปกับสายน้ำหยดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการฉีดพ่นก็ได้แต่ว่าไม่ได้ฉีดพ่นไอ้ต้นนะ ฉีดพ่นไปที่รากนะครับสำหรับวิธีการใช้ก็เท่านี้เอง ผสมเสร็จก็คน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  รดราดไป รดช่วงเย็นนะลืมบอกไป สำคัญคือรดช่วงเย็นนะครับ นี่ รดไปเลยในกระถางของเราเนี่ยนะ เนี่ยตัวปลูกใหม่ก็ได้รดไปด้วยความถี่ในการใช้ควรใช้ระยะห่างกันกี่วัน อยู่ประมาณ1 อาทิตย์ก็ได้นะหรือว่าถ้ามัน ใบเหลืองมากนะครับรด3 วัน3 วันรดครั้งหนึ่ง3 วันรดครั้งหนึ่งหรือใครขยันนะ แต่ก็ต้องลดอัตราส่วนมานะครับผสมน้ำให้เจือจางกว่านี้นิดนึง แล้วก็มารดนะครับถ้ารดทุกวันนะรดตอนเย็นพอ พริกของเราก็จะเขียวใบกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังช่วยในการติดดอกของพริกอีกด้วย เนี่ย มันติดดอกดีจริงๆนะติดดอกติดลูก จนกิ่งหักก็มีนะที่สวนผม เนี่ย นะครับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะกับวิธีการ บำรุงรักษาต้นพืชใบเหลืองเนาะยังไม่เพียงแค่ พริกนะครับพวกมะกรูดมะนาว ที่มันมีอาการใบเหลืองก็สามารถทำได้นะกับพืชกระถางหลายๆตัวก็สามารถรดได้นะครับ นี่แบบนี้เลย วันนี้ผมมาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆเนาะเผื่อใครที่กำลัง มีปัญหากับพริกใบเหลืองพืชใบเหลืองอยู่นะครับสามารถนำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ไปใช้ได้เนาะและวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไป ให้กับเพื่อนๆของเราที่ยังไม่เห็นคลิปนี้เนาะ เพื่อนของเราจะได้มาเห็นเนาะแล้วก็นำวิธีการที่ผมแนะนำไปทำตามเนาะส่วนใครที่ปลูกผักแล้วมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ช่าง สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้ถึงผมไม่รู้ก็จะมีเพื่อนในกลุ่มของเรานะครับที่รู้ เนาะจะมาช่วยตอบกันนะครับนี่คือข้อดีของการมีกลุ่ม เกษตรกลุ่มที่คุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องนะครับมีแต่พวกเราเท่านั้นแหละ วันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ